สวัสดี FC อาจารย์นอตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยสวัสดี FC เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวครับวันนี้อาจารย์จะมาวิเคราะห์แนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2568ที่อาจารย์หายหน้าหายตาไปนานเพราะว่าอาจารย์ไปรวมสติตั้งสติแล้วก็ใหม่นะครับเพื่อมาสู้ใหม่แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามากันมากมายครับงวดที่แล้วนะครับเลขที่ออกก็คือ06ล่างถามว่าเลขเราเข้าไหมนะครับถ้าให้เอากันจริงๆนะให้เอากันจริงๆเลขเราก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะครับอย่างน้อยตัวรูดตัววิ่งเราก็เข้ามา2งวดติดนะครับเนาะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้อาจารย์จะวิเคราะห์3ตัวบนนะครับรัฐบาลไทยแล้วก็2ตัวล่างรัฐบาลไทยแล้วก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะเป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกอะไรนะครับเนาะฉะนั้นใช้สติวิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยครับก็อาจารย์ก็จะไปหาลอตเตอรี่พร้อมจะเข้าไปกราบขอพรปู่ตอนนี้อัดคลิปก็เวลา 01:57 นะครับแล้วก็จะมาวิเคราะห์กันเลยว่าแล้วก็ปู่มาบอกว่าเลขลับจากสวรรค์นะครับงวดนี้อาจารย์จะใช้ชื่อว่าไห่ค้นซาฮอดดาว นิเบลุนิบิลุ นิบิลุนะครับฮอดดาวนิบิลุเน้นบ่ดาวนิบิลุเดี๋ยวนะ ดาวนิบิลุนะครับ วันนี้อาจารย์จะใส่ชื่อว่าไห่ค้นซาฮอดดาวนิบิลุนะครับดาวนิบิลุคืออะไรดาวนิบิลุก็คือดวงดาวของเทพอดูนากินะครับก็คือ เป็นเทพที่เป็นผู้สร้างเราถ้าตามความเชื่อตามตำนานของชาวซูเมเรียนนะครับก็จะเป็น มนุษย์ต่างดาวง่ายๆที่เผ่าพันธุ์หนึ่งที่สูงกว่ามนุษย์นะครับสามารถควบคุมมนุษย์อันนี้เป็นความเชื่อนะครับอาจารย์ก็มีเชื่ออาจารย์ก็เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวนะครับเพราะว่าดาวนิบิรุนี่จะโคจรผ่านโลกนี่ทุก 3,600 ปีนะครับเนาะ มาพร้อมกับพวกเทพอนุนากินะครับ และทีนี้อาจารย์ก็เลยว่าเอ้ย แล้วมันก็มีเคยมีจารึกในประวัติของชาวซูเมเรียนนะครับอันนี้อาจารย์ก็ไปดูในแชท GPT มานะครับก็เคยบันทึกไว้ในศิลาแผ่นดินเหนียวนะครับเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วนะครับก็อาจารย์ก็เลย มาศึกษาเรื่องนี้ก็คิดว่า ชีวิตของเราเนี่ย ไม่น่า จะเกิดมาเองได้นะครับผมว่าเราต้องมีอะไรที่แบบ เป็นความเชื่อเหมือนการขอพรเหมือนกันที่อาจารย์พาขอพรปู่องค์ดำเนี่ย อาจารย์พาขอพรถ้าใครที่เชื่อที่ศรัทธาเนี่ยมักจะขอสำเร็จแต่คนที่ไม่เชื่อไม่ศรัทธาเนี่ยมันจะไม่สำเร็จเหมือนเนี่ยงวดเมื่อกี้ คนไม่เชื่อเข้ามาบางคนที่ถามชอบถามว่า งวดที่แล้วเข้าไหม จะถูกไหมกลัวซื้อไปแล้วกังวลหรือก็เวลาซื้อไม่ถูกมาบ่นมาด่าอาจารย์คนพวกนี้ ปู่หรือองค์เทพต่างๆท่านไม่ให้หรอกเพราะไม่มีความเชื่อความศรัทธาแต่อาจารย์ดูชีวิตผมแต่ก่อนผมยากลำบากทุกวันนี้เป็นยังไง นะครับแล้วหวยเนี่ยมันจะชอบมีคนบอกว่าเลิกหลอกชาวบ้านผมถามหน่อยถ้าหลอกก็คือผมอ้างว่าผมรู้เลขแล้วรู้ว่ามันจะมาแต่เนี่ยผมไม่เคยรู้ครับ นะผมก็เตือนตลอดไม่ซื้อไม่เสียเงินใช่ไหม มันเป็นแนวทางครับมันเป็นแนวทางฉะนั้นการจะขอพรกับปู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเนี่ยเหมือนดาวนิมิรุทำไมอาจารย์ถึงใช้ชื่อว่าให้คนซาของดาวมิรุคือเราให้คนซา คนซาอันฮอดดวงอาทิตย์ดาวอังคารเนี่ยมันก็มาแล้วแต่ดาวนี้ไม่รู้เนี่ยอยู่ไกลกว่าเราจะให้คน ไปถึงเหล่าเทพเลยนะครับว่างวดนี้ เราจะทำสำเร็จนะครับโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยสำหรับ แนวทางนะครับหวยงวดเมื่อกี้นะครับก่อนอื่นต้อง จะว่ากราบขอโทษทุกคนก็ต้องกราบขอโทษแต่ว่ามันถามว่ามันเข้าไหมมันเข้าอยู่ครึ่งหนึ่งเหมือนเรากินข้าวไม่อิ่มก็คือมันออก39206ใช่ไหม อาจารย์บอกว่าอะไรซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6มันมี6ไหม บางคนบอกว่าไม่ใกล้เคียงเลย ผมถามหน่อยมันไม่ใกล้ตรงไหนครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6บางคนบอกว่ากูก็บอกได้ แค่ตัวเดียวพี่บอกได้พี่ก็ทำครับพี่ไม่ต้องมาพูดเยอะนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะจะบอกแค่เลขตัวเดียวนี่บางคนมันไม่มีดวงไม่มีบุญจริงๆมันบอกไม่ถูกหรอก บางคนบอกว่าผมฟุกงวดเมื่อกี้ผมก็ให้3ใช่ไหมออก352งวดนี้6ถ้าผมฟุก มันก็อาจจะเป็นก็ได้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรแต่ผมจะฟุกถึงขั้นผมดังและมีชื่อเสียงเลยเหรอครับ ถ้ามันมีคนชอบมาท้าผมกูก็ทำได้ถ้าพี่ทำได้พี่ลองทำดูซิว่าพี่จะดังและมีชื่อเสียงเหมือนที่ผมทำไหม นั่นนะครับไอ้พูดน่ะมันง่ายแต่ทำมันยากกว่าจะเป็นอาจารย์นอตตี้ในวันนี้ ไม่ใช่ว่าจับฉลากมาหรือว่าไม่ใช่ว่ามันง่ายนะครับมันก็ยากอยู่นะครับและ ที่มาเป็นอาจารย์นอตตี้ได้ในวันนี้ก็เพราะเรา FC ที่สนับสนุนผมมาแล้วครับผมไม่ได้คิดว่าเขาคือ FC ผมคิดว่าเขาคือส่วนหนึ่งของชีวิตผมที่ผมก็ขาดไม่ได้นะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆมากๆที่เข้ามาเติมเต็มเข้ามาให้กำลังใจงวดนี้จริงๆไม่ได้มาอัดคลิปเนี่ยวันนี้ก็วันที่23คิดดู16 17 18 19 20 21 22 23 8วันทำไมผมถึงหายหน้าหายตาผมก็เครียด ก็งวดเมื่อกี้มันดังมากคาดหวังมากมันไม่เข้าตัวเจาะ ผมก็รู้สึกแบบ แย่นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เปิด Facebook เปิด YouTube ก็มี FC นะครับมาคอมเมนต์ให้กำลังใจไอ้ด่าก็มีไอ้ด่าก็เยอะด่าเนี่ยผมไม่ได้โต้ตอบหรอกครับผมบล็อกเลยนะครับ ผมก็บล็อกไปเลยเพราะว่าเราไปเถียงกับเขามันไม่ได้เกิดประโยชน์หรอกบางครั้งผมก็หมั่นไส้เขาอยู่นะเขามาด่าผมเนี่ยบางคนแต่ว่า เราไม่ต้องพูดกับเขาหรอกเขาไม่เข้าใจหรอก พวกแบบเนี้ยลบเฟซผมก็บล็อกไปเพราะว่า ขอให้เขาพบแสงไวๆนะครับขอให้เขาเจอแสงไวๆเพราะว่าเราเนี่ยจิตใจเราอยู่สูงกว่าเขาถ้าเราไปด่าเขาก็เหมือนเราลดตัวลงไปเขายังไม่พบแสงสว่างก็ ขอบคุณที่เขาเข้ามาคอมเมนต์ก็ขอให้เขาพบแสงไวๆนะครับเนาะ เสียงกระซิบจากฟากฟ้านำโชคลาภมาเสมอนะครับ ผมเนี่ยไม่เคยบอกว่าตัวผมแม่นเลยแต่ที่ผ่านมาคนจำได้หมดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับอ่ะก็ถือเป็นว่างวดเมื่อกี้เรานับ2ได้เพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6ใช่ไหมซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี6นะครับงวดนั้นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี3มันออก352แล้วก็307ล่างเราก็ถูกลอตเตอรี่กันงวดเมื่อกี้ก็ออก06เจาะไม่แตกเพราะอาจารย์มี65ใช่ไหม มี6ทุก6ยกเว้น60นะครับอ่ะทีนี้เรามาเปิดสูตรกันเลยว่า เราพลาดตรงไหนจุดไหนแต่ว่าอย่างน้อยเลขวิ่งเราก็มานะครับบางคนก็บอกว่าอาจารย์ให้6มากูรูดเลยรูดคืออะไรอันนี้สมมุติเอาเล่าให้ฟังรูดก็คือผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6เขาก็จะเอา60จนถึง69นั่นเขาเรียกว่ารูดนะครับถ้าไปกลับบนล่างมันจะเป็น38ตัว38ตัวจะเป็นเงินถ้าตัวละ10บาทจะเป็นเงิน380บาท ออกอะไรก็แล้วแต่มีเลข6เราคือปัง เหมือนว่าเมื่อกี้ออก06ถูกแน่นอน นะครับอันนี้สมมุตินะครับสมมุติเรื่องรูดนะจะไปว่าถูกแน่นอนก็ไม่ได้อ่ะทีนี้มันก็จะถูกก็จะได้900ใช่ไหมลบ380นั่นแหละคือกำไรถ้าบ้านนอกจ่าย700ก็ลบ380นั่นก็คือกำไรถ้าเขาบอกว่าอุ้ยทุนน้อยรูดไม่ได้ทุนน้อยบางคนก็รูด5บาท5บาทก็หมดไป190ถูกมาก็ได้กำไร 200-300 พอได้ค่าปลาทูนะครับถ้าอยากรวยอย่างที่ผมบอกอยากรวยเนี่ย หนึ่งต้องมีสติซื้อลอตเตอรี่งวดละใบ2ใบก็ได้ถ้าคนมันจะรวยเดี๋ยวซื้อใบเดียวมันก็ถูกหรอกฉะนั้นก็ซื้อให้ถูกกฎหมายนะครับซื้อให้ถูกกฎหมายซื้อไปซื้อผิดกฎหมายมันถูกทีละ20อันนั้นเราไปหวังรวยไม่ได้เราก็หวังว่า พอได้ค่าใช้จ่ายบางมันก็ต้องยอมรับนะครับว่าการซื้อหวยเนี่ยมันมีทั้งโอกาสที่จะถูกและโอกาสที่จะผิดนะครับ ไม่ว่าจะอาจารย์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมบอกไว้ก่อนให้เรามีสตินะครับเราอย่าไปทุ่มซื้ออย่าไปงมงายมากนะครับใช้สติเหมือนอาจารย์นอตตี้อย่างน้อยผมให้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็โปรดใช้สติ อย่างผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกมันก็มีนะครับแล้วอาจารย์นอตตี้หนึ่ง ไม่กัก ไม่ดึงเข้ากลุ่มเข้าบ้านไม่แม่นหลังออกแน่นอนไม่แก้ตัวเลขนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมีและจริงใจ ให้เห็นก่อนตลอดไม่แม่นหลังออกนะครับไม่เหมือนอาจารย์ท่านอื่นอาจจะให้เยอะให้เข้าบ้านไปหลอกเขาเงินค่าเข้ากลุ่มไปให้สมัครเว็บพนันและจำไว้ถ้าเห็นหน้าอาจารย์นอตตี้หรือว่าอ้างว่าเป็นแอดมินของผมทักไปแล้วก็ ให้ไปซื้อหวยกับเขามีเว็บพนันมีขายหวยนั่นคือของปลอมนะครับตัวจริงไม่มีไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องมาถามผมคือปลอมเลยไม่ต้องคิดนะครับถ้ามีคือปลอม ถ้าดูแนวทางเฉยๆดูไปแต่ถ้ามีเว็บปุ๊บกดออกเก็บถ้าพี่ไปซื้อผมจะบอกไว้เลยถึงพี่ไปซื้อกับมันหรือพี่มันโกงพี่อยู่ดี เพราะมันใช้หน้าผมไปหลอกพี่แล้วก็ถ้าพี่อยู่ในกลุ่มไลน์แล้วมีการขายหวยกดออกครับปลอมครับมันยึดกลุ่มผมไปบางครั้งโอเคเนาะอ่ะ ผมไปดูแนวทางนะงวดเมื่อกี้มันออกอะไรทุกคนอ่ะพิมพ์มาหน่อยงวดเมื่อกี้ออกอะไรครับ ผมไม่ได้มาอัดคลิปหลายวันยังไงก็ดูให้ผมด้วยเด้อนี่น้ำแอร์ผมก็รั่วนะครับตอนนี้ 2:00 แล้ว งวดเมื่อกี้มันออกอะไรรู้ไหมว่าเดือนกรกฎามันคืออะไร อ่ะผมถามหน่อยมันคืออะไร เดือนกรกฎาคมก็คือเดือนเกิดของผม ผมเกิดวันที่20กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2536นะครับเนี่ยเดือนกรกฎาคมมันจะเป็นของขวัญวันเกิดจำได้ไหมว่าปี 2566 ผมเริ่มดังแล้วก็ยาวเป็นผมเข้างวดแรกคือวันที่เท่าไหร่ ถ้าเป็น FC ผมจะรู้ว่าปี 2566 เนี่ย ผมเข้างวดแรกก็คือ1กรกฎาคม1กรกฎาคมปี 66 ออกอะไรอ่ะผมถามหน่อยถ้าเป็น FC ผม ออก 650 ผมให้อะไรผมให้3ตัวแตกตอน1กรกฎาคมปี 66 ย้อนไปดูจริงไหมถ้าเป็น FC ผมคอมเมนต์ให้ผมด้วย นั่นแหละคือนับ1แล้ว16กรกฎาคมผมให้อะไร16กรกฎาคมผมให้30ใช่ไหมทูปปู่003ออกอะไรออก30แล้ว อายุผมครบ30พอดีคำทำนายก็คือเมื่ออายุ30จะมีชื่อเสียงและดังระดับประเทศถึงขั้นของเขาถึงนั่นคืองวดที่2และก็หลังจากนั้นยาวไปจนถึง8งวดแล้วผมก็ดังเปี้ยงขึ้นจนมาถึงปลายปี มาถึงต้นปี67นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นแล้วนี้ มันวนโคจรมันมาครบอีกแล้วผมเชื่อว่าปู่ท่านน่ะจะให้ผมในช่วงนี้ในช่วงที่ปู่เล่นน้ำนะครับทำไมถึงให้ในช่วงที่ปู่เล่นน้ำนะครับปู่ชอบหน้าฝนบรรยากาศเหมือนภูทับเบิกก็คือท่านจะเล่นน้ำแล้วผมจะมีพลังมากนะครับเนี่ยผมไปพักตั้ง8วันเพื่อที่จะเติมพลังมาสู้ต่อนะครับ ผมก็ ใช้ชื่อแล้วกันให้ค้นซาฮอดดาว นิบุรุนะของฮอดเทพอนุนากีเลยนะพี่น้องก็ เรานับมา2แล้วงวดนั้นก็ให้3ใช่ไหมมันออก352เข้า3งวดเมื่อกี้ให้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6ก็ ออก06ก็เข้านับ2อ่ะ งวดเมื่อกี้ออก507 392ล่าง06 507 392ล่าง06เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อนเขียนมางาน507กดแชร์ด้วยนะครับ392 06เสียดาย3มันไปอยู่บนเนาะถ้า3ลงล่างเป็น36เราก็ถูกแล้วเป็น656เราก็ถูกแล้ว แล้วลอตเตอรี่นะไอ้เลขท้าย3ตัวเราเกือบถูกนะมันออก7536อ่ะถ้ามันออกเป็น536นะโอ้โหได้ทั้งประเทศเสียดาย เชื่อไหมว่าไอ้คนที่ไม่เข้าใจมันก็มาด่าผมเหมือนหมาเหมือนเดิมผมถามหน่อยถ้าพี่จะซื้อแล้วมาด่าผมเนี่ยพี่จะซื้อทำไมพี่ไม่ไปคิดเอาเองเอา ใช่ไหมหมดเยอะเลยอย่างนั้นอย่างเงี้ยแล้วพี่ซื้อทำไมผมถามพี่หน่อยมันเป็นแนวทางเนาะผมให้แค่คนที่ ศรัทธาเท่านั้นแหละถูกเนาะผมบอกไว้ก่อนใครด่าผมบล็อกอย่างเดียวครับ392นะครับงวดนี้บวกเป็น5เป็น6อันนี้เป็น2อันนี้เป็น2อันนี้เป็น9อันนี้เป็น5 5 5 6อันนี้เป็น8นี่เป็น5เป็น8อันนี้เป็น2เป็น7 อันนี้เป็น5ไม่นับอันนี้เป็น9อันนี้เป็น7เห็นไหม มันก็จะเด่น7กับ8อยู่เนี่ย7กับ8 9ก็มีนะโอ้ อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องตัวที่ผมตัดออกด้วยทีเนี้ยตัวเด่นของเราก็คือ6เพราะว่าเราจะเอา6ขึ้นเม็ดเดียวก็คือ65เหมือนเดิม ต่อมาก็คือ62แล้วก็52ที่เรามาใส่ แล้วก็สุดท้ายเราเลือก67มา โอ้โหเราตัดออกเยอะเลยนะเนี่ย ตัวที่ผมตัดออกคือ68ทุกคน68กับ69ผมตัดออกอยู่2ตัวก็คือ68กับ69กลัวที่สุดก็คือ69นะ กลัวที่สุดคือ69 68คือกลัวรองเผื่อใครชอบนะครับเผื่อใครชอบพูดไว้นะครับ หวังว่าเลขคงไม่ย้อนหลังเราแต่ว่าถ้าหาไม่ชอบสุดวันนี้ผมเม็ดเดียวผมคือ65ก็จริง แต่ถามว่าผมชอบอะไรที่สุด ผมชอบ62กับ65นะ ผมชอบ62อาจจะเอนใจไป62เยอะกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่า5ก็เด่นอยู่5ก็เด่นอยู่9นี่น่ากลัวน่ากลัวโอ้ถ้าผมไม่ตัด9ออกมันจะเป็น659นะนี่ อันนี้พูดให้ฟังนะตัวที่ตัดออกก็คือ68กับ69 3ตัวคือ659ตัวที่ตัดออกนะ เผื่อใครชอบก็ติดไว้เผื่อมันไปถูกนะครับก็เอาเป็นว่าใบแดงนะครับซื้ออะไรก็ได้นะครับ1 กรกฎาคมเป็นเพียงแนวทางซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี6 65 62 52 67ครับ65 62 52แล้วก็67ครับ3ตัวมี6 5 2 6 5 7 6 5 2 6 5 7เม็ดเดียวคือ6556ครับ ชอบสุดก็คงเป็น65กับ62นะครับชอบสุดคือ65กับ62นะครับ652นี่แหละชอบสุดนะครับ ตัดเล่นเอา65 62 52อย่างนี้แต่ว่า4คู่อย่าไปตัดออกนะเอาหมดก่อนชอบตัวไหนค่อยมาเพิ่มถ้าชอบสุดก็คงเป็น62กับ65ตัวไหนก็ได้ผมเทใจไปที่ นะ20 กรกฎาคมใช่ไหม20 กรกฎาคม2536โอ้ย25 625นี่คือชอบสุดเลยนะครับผมชอบ62เนี่ยผมชอบ62นะครับชอบตัวรองมากกว่าตัวเด่นนิดนึงเพราะว่าเม็ดเดียวคือ65ใช่ไหม งวดนี้เราไม่อยากเป็นพระเอกเราอยากเป็นพระรองนะครับ652นี่ชอบมากที่สุดแหละนะก็ ให้ทุกคนเป็นแนวทางก็ลองไปวิเคราะห์ดูถ้าถามว่าเด่นๆนะมันจะเด่น5กับ2 5กับ2เด่นหรืออาจจะออก25ก็ได้ทุกคนแต่ว่า เลขวิ่ง6ก็แม่นอยู่นะครับแม่นแม่นแม่นพอสมควร ก็ให้เป็นการบ้านใครสายรูดสายวิ่งเนี่ยก็จะ ได้บ่อยนะครับถ้ารูด6วิ่ง6เมื่อกี้ก็ได้ตลอดนะอาจารย์อย่างที่บอกหลายคนมาถามว่าอาจารย์ ชอบล่างหรือบนนะครับอาจารย์ก็ขอให้มาล่างก่อนนะเห็นไหมส่วนมากเลขอาจารย์จะเข้าล่างก็มีบางงวดที่มันไปเข้าบนแต่ส่วนมากจะออกล่างแล้วก็ ส่วนมากจะออกไม่ต้องกลับในงวดนี้ถ้าซื้อจริงๆมันออก06ไงถ้าออก60เนี่ยไม่ต้องกลับแต่งวดนี้มันเข้าตัวกลับนะ ก็เลขลับจากสวรรค์นะครับอาจารย์จะใช้ชื่อว่าเลขลับอนุนากินะ จากเผ่าเทพเลยอาจารย์จะใช้ชื่อ เลขลับอนุนากินะครับก็คือเลขลับจากสวรรค์นะครับก็คือเลขฝันเรานี่แหละนะครับ652ตัวเดียวเลยนะครับ652แล้วก็ไปตัดเอา652 6562เนี่ย 652นะครับ ให้ค้นซาฮอตนิบุรุนะครับเลขลับจากสวรรค์อนุนากิ652 62พี่น้องนี่จะขึ้นภาพให้เลข652 62ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พรุ่งนี้แม่ผมจะไปเที่ยวกาญจนบุรีเชื่อไหมผมไม่ไปกับเพื่อนแม่กับแฟนกับหลายๆคนไปแต่ผมไม่ไปเพราะว่าผมแบบบอกว่า ผมมีภารกิจที่ต้องแบบ ช่วยเหลือ FC ผมเพราะงวดเมื่อกี้มันทำสำเร็จอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเจาะเหมือนเรากินข้าวไม่อิ่มก็อยากทำให้มันดีกว่านี้และผมเชื่อว่าวันนี้เลขเราจะกลับมาเข้าผมเชื่อว่าวันนี้เลขเราจะกลับมาเข้าเพราะอะไรเพราะว่างวดเมื่อกี้มันดังแล้วก็คนที่เชื่อ คนที่ไม่เชื่อก็เข้ามาซื้อเห็นไหมพวกไม่เชื่อเวลาไม่ถูกมันจะมาด่าผมนั่นแหละ ผมเชื่อว่างวดนี้1 กรกฎาคมมันไม่ตามแล้วผมขอท้าเลยคนที่ไม่ศรัทธาแน่จริงอย่าตามเพราะผมไหว้ละพี่ขัดดวงคนอื่นเพราะคนไม่เชื่อมันไม่ซื้อตามผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์จะเกิดปู่ท่านไม่เคยทิ้งเราศรัทธาไม่เคยทรยศคนอดทนและปู่ท่านไม่เคยทิ้งเรานะครับเห็นค้นซาฮอนดาวนิบูรู เพราะ เดี๋ยวเทพอนุนากีได้รับรู้นะครับก็ ขอให้บารมีปู่องค์ดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ช่วยให้พวกเราประสบผลสำเร็จขอบคุณกำลังใจดีๆมากมายที่ส่งเข้ามานะครับอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปเพราะว่าผมก็ โอเสียเซลล์ไปเลยแต่ว่า FC ก็ยังดูคลิปผม กำลังใจที่ส่งกันเข้ามาอย่างครับนี้ผมบอกครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รักผมนะครับที่เอ็นดูผม นะครับผมก็มีแต่ความจริงใจนะมีแต่ความดีนะครับที่จะมอบให้ยังไงคืนนี้ก็ผมขอตัวพักผ่อนและอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมนะครับอย่าลืมเด้อ652รวยรวย หลับฝันดีทุกคนนะครับสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ